สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.นายวสันต์ ภัยหลีกลี้บอกว่าผลการตรวจสอบกรณีเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 กสม.ได้รับการร้องเรียนว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรผู้ต้องขังเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลตำรวจ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 และได้รับการรักษาที่ดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นอาจเป็นการเลือกปฏิบัติกสม.ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายหลักกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องแล้วเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 27 บัญญัติว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายมีสิทธิและเสรีภาพและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องอายุความพิการสภาพทางกายหรือสุขภาพสถานะของบุคคลสถานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมหรือเหตุอื่นใดจะกระทำมิได้สำหรับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังที่มีอาการป่วยพรบราชทัณฑ์ 2560 กฎกระทรวงส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 และมาตรฐานในการปฏิบัติงานด้านการควบคุมผู้ต้องขังวางหลักไว้ว่าผู้ต้องขังย่อมมีสิทธิ์ได้รับการตรวจจากแพทย์โดยเร็วและหากจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำที่ถูกควบคุมตัวจะต้องได้รับการวินิจฉัยโดยแพทย์และต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาเรือนจำเสียก่อน กรณีการส่งตัวนายทักษิณออกไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อพิจารณาจากการชี้แจงของแพทย์ของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ประกอบความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิกสม.ซึ่งเป็นบุคคลด้านการแพทย์ให้ความเห็นที่สอดคล้องกันว่าอาการป่วยของนายทักษิณเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 โดยเฉพาะค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า 95 ประกอบกับความดันโลหิตสูงถือว่าอยู่ในภาวะอันตรายเพราะอาจทำให้เกิดอาการช็อกได้การที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครส่งตัวนายทักษิณออกไปรักษาภายนอกเรือนจำเมื่อวันที่ 22 ต่อเนื่อง 23 สิงหาคม 2566 เป็นการดำเนินการภายใต้ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในขณะนั้นอันถือเป็นการให้ความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายและสิทธิในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขังตามสมควร อย่างไรก็ตามกรณีโรงพยาบาลตำรวจรับตัวนายทักษิณไว้รักษาที่ห้องพิเศษชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษานั้นเห็นว่าการที่นายทักษิณเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยอาการวิกฤตซึ่งในช่วงแรกเข้าพักชั้น 14 เนื่องจากโรงพยาบาลให้ข้อมูลว่าเป็นเพียงชั้นเดียวที่มีห้องว่างหลังจากนั้นปรากฏว่านายทักษิณยังพักที่ห้องพิเศษดังกล่าวมาโดยตลอดโดยโรงพยาบาลชี้แจงว่านายทักษิณมีภาวะวิกฤตสลับปกติซึ่งหากนายทักษิณป่วยจนอยู่ในระดับวิกฤตตามที่มีการชี้แจงจริงควรต้องได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์อย่างใกล้ชิดและพักในห้องพักสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินแต่นายทักษิณกลับพักในห้องพิเศษซึ่งตามปกติควรมีไว้สำหรับผู้ป่วยที่พ้นจากภาวะวิกฤตและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้วอีกทั้งกรมราชทัณฑ์ก็ไม่สามารถทราบได้ว่ามีผู้ต้องขังป่วยคนใดบ้างที่เข้าพักรักษาตัวในห้องพิเศษ เนื่องจากกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ไม่ได้กำหนดให้เรือนจำที่ส่งตัวหรือสถานพยาบาลที่รับตัวผู้ต้องขังไว้ต้องรายงานให้ทราบทั้งที่กรณีดังกล่าวถือเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากมีผลทำให้ผู้ต้องขังรายใดรายหนึ่งอาจได้รับสิทธิที่ดีกว่าผู้ต้องขังอื่นๆที่มีอาการป่วยเหมือนกันโดยเฉพาะอดีตผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญที่อาจได้รับการดูแลแตกต่างหรือเป็นพิเศษมากกว่าผู้ต้องขังทั่วไปจึงเห็นว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจกำหนดให้นายทักษิณพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่องโดยเรือนจำไม่ได้โต้แย้งจนกระทั่งนายทักษิณออกจากโรงพยาบาลเป็นการดำเนินการโดยอาศัยช่องว่างของกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์นอกเหนือกว่าสิทธิที่ควรได้รับถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคและเป็นการเลือกปฏิบัติอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน สำหรับกรณีเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจอนุญาตให้นายทักษิณพักรักษาตัวเป็นระยะเวลานานเห็นว่าแม้ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงกสม.ไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของนายทักษิณเนื่องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ้างถึงข้อจำกัดทางด้านกฎหมายแต่หากนายทักษิณมีอาการป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตสลับปกติจริงตามอ้างก็ควรได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์อย่างใกล้ชิดและพักในห้องสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินทั้งยังปรากฏข้อเท็จจริงว่า 18 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งเป็นวันที่นายทักษิณสามารถออกจากการควบคุมของเรือนจำตามโครงการพักและลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษของกรมราชทัณฑ์นายทักษิณสามารถเดินทางกลับบ้านพักส่วนตัวได้ทันทีไม่พบว่าผู้ต้องขังเข้ารับการรักษาตัวในสถานพยาบาลแห่งอื่นอีกรวมทั้งสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆและปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ปรากฏว่ามีอาการเจ็บป่วยรุนแรงอันผิดปกติวิสัยของผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤตจนถึงขั้นอาจเป็นอันตรายแก่ชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ซึ่งใช้เป็นเหตุผลในการพักรักษาตัวกับโรงพยาบาลตำรวจมาโดยตลอดด้วยเหตุนี้จึงยังไม่อาจเชื่อได้ว่านายทักษิณมีอาการป่วยจนถึงขนาดที่ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนานถึง181วันโดยไม่สามารถออกไปรับการรักษาต่อหน้าที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือกลับไปคุมขังต่อที่เรือนจำได้ ในชั้นนี้จึงเห็นว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจเป็นการเลือกปฏิบัติแก่ผู้ต้องขังด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องสถานะบุคคลทางเศรษฐกิจหรือสังคมถือเป็นการกระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นกันกสม.เห็นว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนในกรณีตามคำร้องนี้นอกจากจะมีสาเหตุเกิดจากการกระทำหรือละเลยการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐแล้วยังมีสาเหตุสำคัญเกิดจากกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ข้อ 5 วงเล็บ 2 ที่กำหนดห้ามผู้ต้องขังเข้าอยู่ในห้องพักพิเศษแยกจากผู้ป่วยทั่วไป เว้นแต่ต้องพักรักษาตัวในห้องควบคุมพิเศษตามที่สถานที่รักษาผู้ต้องขังจัดให้ซึ่งเปิดโอกาสให้สถานที่รักษาใช้ดุลยพินิจโดยขาดการพิจารณาจากเรือนจำที่ส่งตัวผู้ต้องขังออกไป และข้อ 7 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ผู้ต้องขังรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเวลานานเกิน 30 วัน 60 วัน และ 120 วัน ให้ผู้บัญชาการเรือนจำมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีและรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบตามลำดับชั้นพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องแต่ไม่มีข้อกำหนดว่าหากเลยระยะเวลา 120 วันไปแล้วต้องดำเนินการอย่างไรซึ่งอาจเป็นช่องว่างให้ผู้ต้องขังรักษาอาการป่วยนอกเรือนจำเป็นระยะเวลานานเกินไปโดยไม่มีการตรวจสอบอีกทั้งหากการรักษาตัวเกิน 60 วันและ 120 วันให้ผู้บัญชาการเรือนจำขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์และรายงานปลัดกระทรวงยุติธรรมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อทราบนั้นอาจก่อให้เกิดภาวะขาดการตรวจสอบถ่วงดุลและนำไปสู่การใช้อำนาจในทางที่ผิดจึงเห็นควรมีข้อเสนอแนะในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกรณีดังกล่าวกสม.มีความเห็นเพิ่มเติมว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลตำรวจและผู้เกี่ยวข้องยังเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลอันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งอยู่ในหน้าที่และอำนาจตรวจสอบของคณะกรรมการปปช.โดยได้ทราบว่าคณะกรรมการปปช.รับเรื่องในประเด็นนี้ไว้แล้วดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการกสม.จึงมีมติให้ส่งรายงานผลการตรวจสอบฉบับนี้ให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป ทั้งนี้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 221 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพ.ศ. 2560 มาตรา 6 ประกอบประกาศองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเรื่องแนวปฏิบัติในการรับส่งเรื่องระหว่างองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญข้อ 6 นอกจากนี้กสม.ยังมีมติให้มีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่ามาตรการหรือแนวทางในการป้องกันหรือแก้ไขการละเมิดสิทธิมนุษยชนให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบการทำหรือละเลยการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและกรมราชทัณฑ์และให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบการกระทำหรือการละเลยการกระทำของโรงพยาบาลตำรวจตามหน้าที่และอำนาจและกำหนดมาตรการหรือแนวทางในการป้องกันมิให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นกว่านี้อีก โดยต้องเปิดเผยความคืบหน้าเป็นระยะและแจ้งผลดำเนินการต่อสาธารณะในระยะเวลาอันรวดเร็วรวมทั้งให้แพทยสภาตรวจสอบการกระทำของแพทย์สังกัดโรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษาหรือมีความเห็นทางการแพทย์ในกรณีตามคำร้องแล้วดำเนินการไปตามหน้าที่และอำนาจจริยธรรมแห่งวิชาชีพทั้งนี้ภายใน 90 วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานผลการตรวจสอบฉบับนี้ มาตรการหรือแนวทางในการส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารราชการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันกำหนดแนวทางและวิธีการในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลกรณีมีเหตุยกเว้นตามนัยยะมาตรา 24 แห่งพรบข้อมูลข่าวสารราชการ พ.ศ. 2540 ทั้งนี้เพื่อความโปร่งใสป้องกันการเลือกปฏิบัติและคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ ข้อเสนอแนะในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบหรือคำสั่งให้กระทรวงยุติธรรมแก้ไขปรับปรุงกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ พ.ศ.
2563 แก้ไขข้อ 5 วงเล็บ 2 ที่กำหนดห้ามผู้ต้องขังเข้าไปอยู่ในห้องพักพิเศษแยกจากผู้ป่วยทั่วไปเว้นแต่ต้องพักรักษาตัวในห้องควบคุมพิเศษตามที่สถานที่รักษาผู้ต้องขังจัดให้โดยควรกำหนดว่าในกรณีที่สถานที่รักษาผู้ต้องขังมีความจำเป็นต้องให้ผู้ต้องขังพักรักษาในห้องพิเศษหรือห้องอื่นนอกเหนือจากห้องปกติต้องได้รับความเห็นชอบจากเรือนจำและกรมราชทัณฑ์เสียก่อนเว้นแต่ในกรณีจำเป็นเร่งด่วน ที่หากไม่ดำเนินการทันทีจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ต้องขังให้ดำเนินการไปก่อนแล้วรีบขอความเห็นชอบโดยต้องระบุเหตุผลความจำเป็นประกอบการขอความเห็นชอบ และให้แก้ไขข้อ 7 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรณีผู้ต้องขังรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเวลานานให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วแต่กรณีต้องใช้อำนาจในการพิจารณาความเห็นของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ประกอบความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาแทนการรับทราบเพียงเท่านั้นเพื่อป้องกันการใช้อำนาจในการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้ต้องขังรายหนึ่งรายใดออกไปรักษาพยาบาลนอกเรือนจำโดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนหากคำร้องส่งไปให้ปปช.และชี้มูลความผิดขณะที่นายทักษิณเองใกล้พ้นโทษจะส่งผลอย่างไรนายวสันต์บอกว่าในเรื่องนี้ที่มีการร้องเรียนมาเป็นประเด็นเรื่องการเลือกปฏิบัติกสม.ได้พิจารณาตามประเด็นที่มีการร้องเรียนมาโดยสอบถามข้อมูลทั้งฝั่งผู้ถูกร้องคือโรงพยาบาลตำรวจและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครรวมถึงหาข้อมูลจากเรือนจำอื่นๆรวมทั้งโรงพยาบาลอื่นๆ ความเห็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆมีความเห็นออกมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพ้นโทษของนายทักษิณในวันที่ 22 สิงหาคมหรือเรื่องอื่นๆส่วนเรื่องที่นายทักษิณขอศาลไปรักษาตัวที่ดูไบทางกสม.ไม่ได้มีการพูดถึง ส่วนการยื่นเรื่องถึงปปช.เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของข้าราชการหรือไม่ส่วนนายทักษิณซึ่งก็เป็นคู่กรณีเหมือนกันทางกสม.จะสามารถดำเนินการเพิ่มเติมอย่างไรนายวสันต์บอกว่ากรณีร้องเรียนแบบนี้เป็นการร้องเรียนว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจเลือกปฏิบัติดังนั้นประเด็นในการพิจารณาเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความเกี่ยวโยงกับบทบาทและหน้าที่ปปช.กสม.ก็มีมติให้ส่งเรื่องให้ปปช.เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาดำเนินการเนื่องจากมีการดำเนินการร้องเรียนไปที่ปปช.เช่นกัน ส่วนเชื่อมั่นหรือไม่ว่าข้อมูลที่ส่งไปถึงปปช.จะสามารถกระทุ้งปปช.ให้ดำเนินการเรื่องนี้ได้เพราะหลายหน่วยงานยื่นเรื่องไปที่ปปช.แต่ไม่มีอะไรคืบหน้านายวสันต์บอกว่าคิดว่าข้อมูลที่เราส่งไปปปช.จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินการของปปช.ในส่วนของกสม.จะเน้นที่เรื่องการเลือกปฏิบัติเนื่องจากผู้ต้องขังอาจไม่รับการปฏิบัติเท่าเทียมกันกสม.เห็นว่าการกระทำของเรือนจำกรุงเทพรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลอาจเป็นการกระทำผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่และกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเลยส่งเรื่องให้ปปช.ส่วนมีการลงรายละเอียดถึงบุคคลที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือผู้กระทำทุจริตเช่นรัฐมนตรีอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือผอ.โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ นายวสันต์บอกว่าที่ร้องเรียนมาเป็นหน่วยงานคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจแต่การดำเนินการขึ้นอยู่กับการตรวจสอบของต้นสังกัดซึ่งกสม.เสนอเรื่องให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบการทำหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพและกรมราชทัณฑ์พร้อมเสนอไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ตรวจสอบการกระทำของผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลตำรวจรวมถึงส่งแพทยสภาให้ตรวจสอบแพทย์ที่มีความเห็นในกรณีการเจ็บป่วยของนายทักษิณด้วย